ตอนนี้อยู่ร้านรำพึงนะครับ ของดีของสิงห์บุรี ทางเข้าร้านก็จะเป็นครัวก่อนเลยครับ นี่ อืม ไอ้นี่อะไรครับ ปลาหมึก
ปลาหมึกเอาไว้ผัดไข่เค็ม
อ๋อปลาหมึกเอาไว้ผัดไข่เค็มนะอันนี้ ร้อน พี่ผัดอะไรครับ
ปลาหมึกครับ
ผัดปลาหมึกผัดไข่เค็ม แล้วเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ใช่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยนะ อ๋อต้องปลาหมึกไปทอดก่อน
ทอดก่อน
ดูกรอบนะ นี่คือไข่เค็มกับน้ำตาลเหรอ
สามใหญ่นะ
ที่ร้านจะวุ่นวายมากเลยครับ
นี่นะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลย ตะกี้ที่เขาทอดปลาหมึกจนกรอบนะครับ แล้วก็ไปรวนผัดกับไข่เค็มแป๊บเดียวเลย สิบวิขึ้นเลยครับ ใส่น้ำตาลใส่ไข่เค็มจบเลย ปลาหมึกผัดไข่เค็ม อืม ปลาหมึกเขาทอดมากรอบมากนะครับ แต่ที่เขาทำออกมาหวานหน่อย เหมือนตอนที่เห็นตอนผัดตะกี้ แล้วใส่น้ำตาล ผัดกับไข่เค็มมันเลยออกหวานนำ แต่ปลาหมึกกรอบมาก อร่อย ปลาช่อนผัดเม็ดมะม่วงนะครับ ไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่นะครับ เป็นปลาช่อนเข้ามาทอดกรอบก่อน
ข้าวต้ม
นี่ อืมแล้วก็ใส่พริกหยวกมาด้วยนิดนึง ลองชิมดู อร่อยนะ เป็นปลาช่อนผัดเม็ดมะม่วง ดีมากดีมาก รสไงครับ มันนวล
มันนวลหวานเค็มกำลังดี
อืม เป็นปลา
กรอบ
ปลาหมึก ปลาช่อนผัดเม็ดมะม่วง อันนี้เป็น แกงป่าปลาคังนะครับ เขาผัดมาทำมาแบบแห้งๆครับ เนื้อปลาเยอะมาก อันนี้แกงป่าปลาคังนะครับ เครื่องแกงข้นมาก ข้นมากครับ อันนี้เป็นปลาม้าผัดฉ่า คะน้าผัดปลาช่อนอันนี้ ที่นี่ลุงอ้วนบอกไม่มีเมนูหมู ใช่ไหมครับ ไม่มีเมนูหมูนะครับร้านนี้ หัวปลาต้มเผือกนะครับ เป็นต้นตำรับของที่นี่ครับ นี่นะ